สวัสดีครับวันนี้โม Channel ครับอยู่ในเกม Feed and Grow Fish นะครับ ก็จะลองมาเล่น River กันหรือว่าผมเคยเล่นแล้วผมจะเล่น Deathmatch ละกันผมจะเอา Medium โอเคเนี่ยผมแค่เอา Hard ละกันเพราะผมเห็นว่าเหมือน Swamp กับ River เหมือนน่าจะยาก แล้วก็ loading ชั่วโมงฮะ โอ้ นี่ไง ว้าว อันไหนดีสุดนี้เลือดสิบสี่อันนี้เลือดสิบสาม อันนี้เลือดสิบเจ็ด มันเท่ากันนะฮะ max speed สิบสามเหรอ โอ้อันนี้ max speed เยอะ อ๋ออันนี้เร็วมาก แต่ตรงนี้ดีมาก เอาอ๋อเดี๋ยวมันชื่อว่าอะไรนะ มันชื่อว่า River Piranha โอเค อ๋อโอเคแบบนี้ด่านนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะกัน โอเค ก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ มีหอยทากด้วย กินได้ yes หอยทากผมชอบกิน อืม กัดได้ไหม กัด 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 โอ้โห โอ้โห กัด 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 โอ้แม่ผมบาดเจ็บ เข้าไปไหนแล้ว เฮ้ย เพื่อนอย่าแย่ง กัด เออกัด โหอึดมากเลยอ่ะ มันก็เกลียดตัวให้กินแบบนี้เข้ามากัดดีกว่า นี่ตัวเอเลี่ยน กินเอเลี่ยน แย่ ว้าวนั่นตัวอะไรอ่ะ น่าจะเป็นปลาที่ผมกินได้นะ ใช่ไหมเขาไม่กัดผมใช่ไหมผมเดินถอยหลัง ฮะ ว้าวอันนี้ผมไม่ได้กดนะ อันนี้ผมเนี่ยจับโต๊ะอยู่นะ ผมสาบานที่เราได้กดเนี่ย โอ้ขยับอ่ะ วัด หยุด อ๋อ น่าจะเพราะแม่น้ำแน่เลย ผมต้องการกลับปลาสักตัวหนึ่ง มานี่เพื่อนมานี่ นายมานี่เลย ไม่กัดใช้ดีๆ ไม่เพื่อนมีฟัน ผมตายแน่ ผมต้องการกัดเขาหน่อยก็ยังดี โอ้ my god ไม่เพื่อนของเราตายไปตัวหนึ่งแล้วต้องรีบกินคนนี้ ผมกัดแรงแล้วผมกัดแรงแล้ว โอ้ my โอ้ ผมตาย ผมควรกัดสิ่งที่อ่อนแอกว่านี้ อืม มีอะไรที่อ่อนแอบ้าง ผมพุ่งไปด้านบน ผมสามารถขึ้นไปด้านบนได้ เออ โอเค มันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก แต่เสียงด้านบนนี่คือแบบแย่มาก ว้าว ปลาตัวแรกผมอยากกิน โอ้ ไม่คือปลาตัวแรกผมอยากกิน เออ เขากัดผมไม่เจ็บหรอกทุกคนเชื่อผม <gasps> โอ้ กัด หนึ่งจุดสาม ผมจะ ผมจะสู้เขาได้ไหม ถ้าผมสู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ผมก็จะจำไว้ ผมกดคลิกสุดเกียร์ผมแล้ว ผมจะตาย เพื่อน โอ้ โอ้ เกือบตาย ผมจะตาย โอ้โห ผมชนะ อ๋อ ผมได้แบบ แบบคล้ายๆเพิ่มเลือดตัวเอง skill skill เพิ่มเลือดตัวเองอะ ได้ดีเนี่ย มันกินไม่ได้ผมก็ต้องกัด กัดชิ้นเล็กๆ กิน ย่องอายเพื่อน โอ้ อีกตัวหนึ่ง ฉันเห็นนะว่านายกินใครอยู่เห็นนะ เออขอบคุณมากสำหรับให้เวล free โอ้ย หยุด stun สักที แค่หยุด stun งั้นฉันฆ่าเพื่อนนายไปแล้วนะ ฉัน damage แรงขึ้นด้วย นายไม่รอด นายไม่รอดถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือผมจะไม่รอดกันแน่ เฮ้ย ผมหรือว่าเขาจะไม่รอดเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมมีฮิวตัวเองฮิวเลือดนะ มีการฮิวเลือด ผมฮิวเลือดอย่างรัว ผมเวลสามกัดหนึ่งจุดหก yes ผมกัดหนึ่งจุดหก ผมสามารถแก้แค้นเพื่อนๆได้ แก้แค้น การแก้แค้นของผมได้ได้มาถึงแล้ว ยำอร่อย คนไหนอย่ามาสู้อีก ปลาตัวนั้นอย่าอย่ามาสู้อีก มีไหน โอ้มีตาสิบเจ็ดแล้วฮะ เอเลี่ยนเพียบเลยแยะ ไม่กินหรอก ให้เวลน้อย อืม ต้องไปทางนี้แฮะ เปิดโซน่ามันได้อะไร ไม่รู้เหมือนกันนะมันได้อะไร ผมกด E มันได้อะไรผมยังไม่รู้เลย โอเคเราไปดูกัน เออ ว้าวหอยทาก อ๋อ นี่ไง ที่เปิดโล่งแล้วก็สามารถกินปลาพวกนี้ได้ โอ้ปลาอุ้ยปลาเขามี resistance เหรอ มีการป้องกันตัวด้วย โอ้โหโจมตี damage น้อยมาก ศูนย์จุดห้า จากตัวนั้น หนึ่งจุดห้า น้อยมาก โอ้ยเอเลี่ยนเพิ่ม ว้าว เฮ้ยหวัดดี อืมไอ้ตัวนั้นทำ damage แรง อ๋อ โอเค เพราะผมเลือดน้อยแน่เลย ยังไม่สามเท่าเดิม เริ่ม damage หนึ่งจุดหกแล้วไม่หนึ่งจุดเก้าแล้วตอนเนี้ย แล้ว boost ผมนี่แหละ พลัง boost ถ้าผมโดน one shot ตายนี่คือผมไม่น่าชนะ ต้องแบบทำ damage ผมแบบไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่อ่ะ ผมกินไม่ได้ผมก็กดว้าว ว้าว นั่นอาหารผม ห้ามมีใครมากินเด็ดขาด แล้วก็ยำอร่อย แรงน้ำอย่างแรงเลยอะ แรงน้ำมาหน่อย โอ้เป็นหน้าตา โอ้โห น่ากลัวมาก ว้าวเพื่อน อิ้วแย่หน้าตาน่าเกลียดมาก ผมไม่ชอบเขาเลย เขาอ้าปากค้างนานมาก เดี๋ยวมีชีวิตอยู่ด้วยนะเวลสี่มันจะกัดแรงขึ้นแค่ไหน ศูนย์จุดหก โอเค ก็ยังถือว่าเป็นสตาร์ทที่ดีแหละ นี่ของอ้าย เฮ้ย นี่ของผม ไม่ใช่ของนายซะหน่อย นี่ของผม โอเค ขอบคุณมาก ไม่ต้องตามมาด้วย พวกนายไม่ได้ช่วยแต่พวกนายมาแย่งกินอาหารไม่ใช่สิ่งที่ดีนะ กินกินได้แล้ว รอบเดียวกินได้แล้ว ดีมาก จะกัดรอบเดียวได้ โอ้ my god เขากัดกัน โอ้นี่ไงทางน้ำสุดใหญ่ ปลา ปลาตอนนี้แน่เลยที่ตอนนั้นกัด ที่ตอนนั้นกัดผมแล้วผมตาย นี่มันจะกัดเขาตายได้ ว้าว อะไรเนี่ย ข้าว้าว มัน ผมตายไม่เป็นไร ผมจะเปลี่ยนตัวแหละ เขามีเขาโจมตีเป็นกลุ่มฮะ โอเค จะเปลี่ยนตัวเป็นตัวที่แข็งแกร่งเหมือนตัวนั้นให้ได้ นั่นคือแซลมอนเหรอ มันจะ โอ้สามารถเป็นไพได้ นี่น่าเป็นสี่แต่นี้ดูเก่งกว่าแฮะ ว้าวดีเพื่อน พวกเราเป็นคนที่แข็งแกร่ง ว่าเราว่ายน้ำเร็วมากใช่ไหม เราจะไปกัดผู้ เราจะไปกัดปาร์ตี้กัน damage อย่างแรง โอ้โห เมื่อกี้ ถ้าบอกเขาผมก็ ถ้าผมวิ่งเร็วผมก็ยิ่งกัด damage แรง ผมต้องรอ พุ่งไปโจมตีกัด damage สิบสิบเก้า เออ พุ่ง พุ่งแล้วกัดนายตายเพื่อน ขอบคุณมากสำหรับอาหาร คนไหนอยากสู้อีกบ้างเลือดยังไม่ขึ้นเลย เลือดขึ้นยากเพิ่มขึ้นเยอะเลย โอเค น้ำปลาสองตัวผมอยากได้เขาอยู่ตรงนั้น ผมต้องว่าเข้าไปใกล้กว่านี้ ผมก็พุ่งชาร์จเต็ม speed แล้วก็กัด กัด กัด damage เจ็ดแล้ว โอ้ มีสายน้ำเนี่ยผมก็เลย damage แรง พุ่งเข้าไปแล้วก็กัด อืม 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 แล้วก็กิน อร่อย ผมชอบมาก โอ้สามารถขยับได้แฮะ อ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย มีหลายตัวนะไม่แฟร์นะ แล้วกัดผมไม่ได้ครับ ผมผมมีแค่ตัวเดียว ไปแล้ว เฮ้ยมาเหรอ เฮ้ย เพื่อน อยากได้นายอ่ะ โอ้ ปลาตัวนี้ น่าสนใจนะเนี่ย จะกัดอะไรฮะ แล้วมาสู้กับไอซี เกิดว่าที่ผมโดนสตาร์เพราะเขาชนกับผมแน่เลย อ้าปากค้างอะไรฮะ เออ โอ้โห เขาสะบัดหางได้แรงมาก เออ ทำไมสิบสี่เห็นไหม โอ้ สะบัดหาง damage แรงขนาดนี้เหรอ ฟุ้งกัด กัด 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 หยุดสักทีดีมาก โอ้ เนื้ออันใหญ่ ที่ผมอยากกินมานานแล้ว อ่า เวล เวลขึ้นหนึ่งเรียบร้อย <laughs> แล้วก็ยังขึ้นนั่นแหละเห็น ว้าว นี่ดูน่ากินนะเนี่ย สวัสดีคุณปลาตัวนั้นอีกรอบหนึ่ง ผมเวลสองแล้ว ผมกัด damage ห้า ว้าว สามารถกินเขาได้แล้ว เขาก็จะให้เนื้อไม่ค่อยใหญ่ โอ้ เราสามารถ โอ้ อาหาร free เฮ้ย นาย นาย นายคนด้วย นายคนฉันต้องการกินนาย มานี่ นายชอบกินปลาที่อ่อนแอกว่า นายต้องมากินปลาเหมือนฉันสิ อ้าว ยังกินน้ำเขาไม่ได้ ผมก็สามารถกัด กัดสองรอบก็ทำให้มันเนื้อมันเล็กลง ผมก็สามารถกินได้ แล้วก็ปลานี้ผมกินมันซึบไม่ได้ ผมต้องกัดอีกรอบ ผมก็ค่อยกิน โอ้ เนื้อ เนื้อที่หลงเหลือ ที่ไม่มีใครต้องการ ผมกินได้ เปลี่ยนหน้าอะไรฮะ อย่ามา ไม่เอาด้วยแล้ว ไม่อยากเป็นเพื่อน โอ้ my gosh โอ้ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โว้มาอีกที่หนึ่งเลย แซลมอน ตาย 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 นายไม่มีอะไรหลงเหลือแล้วสามารถกินเขาได้รอบเดียวเลย มานี่แซลมอน มานี่ จะมานี่ นายว่ายเร็วไม่เท่าฉันหรอก แต่ฉัน stamina น้อยมาก พุ่งไปอ่ะต้องแบบต้องให้ stamina เต็มเอาจริงดิ นายล้อมรอบ นายล้อมรอบฉันไม่ได้หรอก นายสักตัวหนึ่งก็จะตายก่อน โอเค อะไรฮะ ตกใจเลยฮะ โอ้ นายแหละต้องตกใจ มา มาสิ เฮ้ย กินอะไรอยู่อ่ะ กินด้วย กินด้วย ปาร์ตี้ด้วย อืม ขอบคุณมากจากการปาร์ตี้นี้ ได้เพื่อนนายคนหนึ่งเรียบร้อย บอกแล้วไงว่าสักวันหนึ่ง นายกับเพื่อนนายก็ต้องตาย ฉันจำได้ว่านายเคยกัดฉันไปชัดก่อน มานี่ โอ้โห อะไร ปลาอะไรนะ กัดเปียหน้าไปเลย กัดอย่างเบาเลยเพื่อน โอ้ปลาแซลมอนชอบเหรอ มีเหยื่อล่อแล้ว เดี๋ยวผมกัดเขา one shot เลยเหรออ๋อไม่พุ่งเลยแล้วก็ speed สามสิบสามโอ้ damage อ่าเวลเจ็ดเห็นเงาใครบางคน ปลาแซลมอนมานี่เลย ไม้กิน อร่อยอ่าว้าวผมสามารถสู้แอบจุ <gasps> ปลาตัวใหญ่กว่าไม่ยุ่งกับปลาตัวเล็กกว่ามั้ง อย่ามาเด็ดขาด โอ้ อ้าปาก มาพุ่งโจมตีแล้วก็อ้ำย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 ำเฮ้ย electric eel ใช่ไหมหรือว่า river eel จำไม่ได้เลยแต่เขาน่ากินมาก ผมต้อง up level ให้ตัวเองเนี่ยมีตังค์เยอะมากอะโอ้เพื่อนกินขอบคุณมากขอบคุณที่ช่วยนะนายช่วยชีวิตฉัน อร่อยขอบคุณมาก ดูดน้ำกินได้นะต้องการกินสักคนหนึ่งมากเลยตอนนี้ผมหิวอืมห้าสิบสี่สองรอบตายเลยเมื่อกี้ damage แรงอะน่าโจมตีตัวนั้นด้วยพลังโจมตีของผมก็น่าจะได้อยู่นะเออโอ้โหกัดไม่โดนแต่บางตัวก็เร็วเกินกัดไม่ได้อย่างเช่นตัวเนี้ยผมกัดไม่ได้เนี่ยปลาบาที่เก่งกว่าเขาชอบซุ่มโจมตีแล้วก็กัดอย่างนี้มานี่สิเหนื่อยแล้วใช่ไหมเห็นนะว่าเหนื่อยเห็นนะว่าเหนื่อยแล้วก็กัดโอ้หกสิบสองนั่นก็ไม่ speed เร็วขนาดนั้นผมเวลสิบนี่เองถ้าผมกินอีกสักตัวหนึ่งผมน่าจะเวลสิบเอ็ดผมน่าจะสู้ได้อืมอืมอืมเออเออแล้วก็กัดอีกรอบกินทั้งตัวยังไม่ได้ผมก็สามารถกินเนื้อเขาได้ขอบคุณมากเพื่อนเฮ้ยคิดเหรอว่าฉันจะช่วยชีวิตนายฉันไม่ช่วยหรอกฉันนี่แหละจะกินนายนายอร่อยอันเนี้ยจะไปไหนจะไปไหนไม่ไปโอเคผมอัดมาสิบห้านาทีแล้วนะผมก็รีบสู้ตัวนะผมก็จะจบคลิปเขาอยู่ไหนขอบคุณมากอร่อย เขาอยู่ไหนแล้วผมต้องรีบหาเพื่อจะได้รีบจบคลิป โอ้นั่นไง เออ ผมเกือบกัดโดนแล้วผมต้องรอให้ speed ผมโอ้เขากัดผมก่อนเขาจะกัดเออเออโอ้โห ห้าสิบห้าผมตายแน่ ว่าตอนนี้ผมมีแต่ตายแล้วผมโดน stun อย่างหนัก ก็ต้องพุ่งกัดเขาอย่างแรง เออเออเออต้องรีบกัดเขาให้ตาย โอ้ฆ่าแล้ว คิดว่ากิน โอ้โหกินได้โอ้โหโอ้โหตัง เย่สำขอดูปลาหน่อย นี่ปลาตัวสุดท้าย damage สี่สิบสองเพราะว่ามันน่าจะ เวลเพิ่มแน่เลยผมสามารถเป็นแค่ตัวนี้ผมฆ่าตัวนี้ได้ ว้าวผมก็ฆ่าตัวนี้ได้เลย ในคลิปนี้ก็จะจบก่อนนะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามที่ชมโม Channel มากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ